สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับ ช่องนะครับหวยเด็ดไปทุกๆท่านกันเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันเนาะสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้ว ซึ่งในปกสลากชุมชนเนี่ยนะครับ ออกคล้ายๆกันออกเหมือนๆกันเลยนะครับเนาะอ่ะคล้ายกันเหมือนกันยังไงนะครับ ก็มาดูกันในคลิปนี้เลยนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ ซึ่งก็นั่นแหละล่าสุดก็เป็นปกชุมชนบ้านองอ่างนะครับ ซึ่งสังเกตว่าในปีนี้นะครับผ่านมาแล้วสี่ สี่งวดนะครับเนาะที่เป็นปกชุมชนนะครับ ผ่านมาแล้วสี่ชุมชนนะรวมชุมชนล่าสุดชุมชนที่ห้านะครับก็ตั้งแต่ในกุมภามาเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับซึ่งผ่านมาแล้วสี่ชุมชนสี่ชุมชนนี้ในปีนี้ไปออกเลขคล้ายๆกันกับในปีที่แล้วนะครับเนาะอ่าเนี่ยงวดแรกของปีเหมือนกัน นี่คล้ายกันไหมครับ คล้ายกันนะครับแถมยังเอาตัวเนี้ยนะครับในหลักร้อยว่ามันบังเอิญนะครับมันมาในฝั่งนี้นะครับ หลักร้อยนะครับของในปีเนี้ยปีหกห้ากับปีหกเจ็ดเนี่ย บังเอิญว่ามานะครับเอาแค่หลักร้อยมาเนี่ย สามก็มานะครับอันนี้งวดแรกนะครับงวดแรกของปี งวดที่สองนะครับกุมภาสิบหกกุมภานะครับ ส่วนในปี นี้นะครับเป็นวันที่หนึ่งมีนานะครับงวดที่สอง นี่เห็นไหมครับหลักร้อย เก้า เก้าก็มาเก้านะครับ แถมยังมาบนเหมือนกันเลยเมื่อเมื่อกี้ก็มาบนนะครับอ่ะนี่เป็นงวดที่สอง ต่อไปงวดที่สามของปีนะครับสิบหกมีนาเนาะส่วนในปีที่แล้วนี่ก็ในปีหกห้านี่ก็จะเป็นวันที่หนึ่งเมษายนนะครับหก นี่ก็มีหกนะครับ บังเอิญไหมครับ เนาะเออนะฮะบังเอิญเกินนะครับแล้วก็งวดที่สี่นะครับงวดที่สี่สำหรับในชุมชนนะครับงวดที่สี่ของปีหกห้านี่ก็จะเป็นในงวดนี้นะครับอ่า ก็นะครับบ้านดินบัวแดงเนาะเนี่ยหนึ่งเนี่ย ก็มาหนึ่งก็มีในบนเหมือนกันนะครับเมื่อกี้หกหกก็มาบนเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ บังเอิญไหมนะครับบังเอิญหรือเปล่าหรือว่าอ่ะทางกองสลากอาจจะเนาะเอออาจจะให้โชคนะครับเนาะ ส่วนล่าสุดนะครับงวดที่ สี่แล้วเนาะอ่านี่งวดที่ห้าของปีนี้นะครับเนาะงวดที่ห้าของปีหกห้าแล้วก็จะเป็นนะครับในงวดของกรกฎาคมนะครับ นี่เลย นี่เลยครับก็แสดงว่านะครับมันก็จะมีสี่นะครับในงวดนี้ สี่คู่กันกับในตัวไหนเก็บไว้ในใจก่อนนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้มีแล้วกันนะครับใครซื้อเลขนี้ติดไว้นะครับอ่า เท่าเท่าที่ดูเมื่อกี้เนี่ยนะครับเนาะ มาบนเยอะเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวบนนะครับเนาะ จะมาไหมหรือไม่มานะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้หมดนะครับบางทีมันก็อาจจะไม่ออกก็ได้นะครับเนาะย้ำว่าเป็นเพียงสถิตินะฮะหวยที่ออกเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับชอบก็ซื้อไว้เก็บไว้ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับเนาะอ่ะซึ่งก็ที่ข้อมูลนะครับข้อมูลที่ มีในตรงนี้นะครับ เจ็ดไหมอ่านะครับเพราะว่า เกาะเกาะ องอ่างนี่เป็น อยู่หมู่ที่เจ็ดนะครับอยู่หมู่ที่เจ็ด เนาะเนี่ยองอ่างเนี่ยอยู่หมู่ที่เจ็ดข้อมูลนะครับ ก็ ก็ไม่แน่นะครับก็อาจจะนี่มันอาจจะสลับกันอยู่ในอันนี้ก็ได้นะครับเป็นสี่เจ็ดหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นในสี่หนึ่งหรืออาจจะเป็นในที่ในสี่หกนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับซึ่ง มันก็บังเอิญอีกว่านะครับในปกที่ มันจังหวัดเดียวกันนะครับซึ่งงวดที่แล้วนะครับเนาะที่เป็น ชุมชนนะครับในงวดที่แล้วเนี่ยเกาะเกร็ดเนี่ยกรุงเทพนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ปกปกกรุงเทพก็มีเหมือนกันนะครับ เนี่ย เนี่ยปกกรุงเทพนะครับ มีอีกไหมกรุงเทพ นนท์ อ่าเนี่ย ก็เนี่ยจังหวัดเดียวกันนะครับก็ออกเลขเนี่ยแค่สลับตำแหน่งกันนะครับเก้าศูนย์ห้าเนาะอันนี้มาเก้าศูนย์ ย้อนไปก่อนหน้านี้อีกนะครับก่อนหน้านี้อีก กุมภาสิบหกกุมภาสิบหกมีนาอ่าเนี่ย สิบหกมีนาปกลพบุรีนะครับ ของปีหกเจ็ดก็มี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 ลพบุรีเหมือนกันนะครับก็จะเป็นในที่ ในงวดนี้อ่านะครับเนี่ยในงวดนี้ เนี่ยเห็นไหมครับ มันก็แค่สลับ สลับตำแหน่งกันของในที่มันจังหวัดเดียวกันเหมือนกันนะนี่หกสองเนี่ยก็มีมีที่ในหกสอง อันนี้เก้าห้านะครับ ย้อนไปอีกก่อนหน้านี้นะครับของในปีนี้เป็นเพชรบุรีนะครับ ซึ่งเพชรบุรีก็ไม่มีนะครับในที่มันออกนะครับสลับในชุมชนเนาะ แล้วก็ในงวดต้นปีเนี่ยครับต้นปี ต้นปีสิงห์สิงห์บุรีนะครับสิงห์ก็นะครับมันก็ไม่มีเนาะแต่มันก็ไปออกจังหวัดใกล้เคียงนะครับ สิงห์บุรีสิงห์บุรี สิบเอ็ด ใกล้ชัยนาทใกล้ลพบุรี ชัยนาทลพบุรีอ่าเมื่อกี้มีปก ปกชัยนาท ปกชัยนาทปกลพบุรี ไหนล่ะใส่ละวันนี้ เออเนี่ยลพบุรีก็นี่เนี่ยอ่าเนี่ย เนี่ยมันก็ออกมาคล้ายๆกันนะครับ เนี่ยถ้าเนี่ยเป็นงวดก่อนหน้าก็อ่ะเนี่ยออกคล้ายๆกันนะครับสลับตำแหน่งกันเนาะถึงไม่มีจังหวัด สิงห์ก็อ่ะเอาจังหวัดใกล้เคียงนะครับใกล้สิงห์ก็ลพบุรีนะที่มีปก นะครับก็แสดงว่าในล่าสุดเนี่ยนะครับก็ปกสลากนะครับล่าสุดเป็นนะฮะ ของในนนท์นะก็มีออกนะครับนนทบุรีนะครับมีอยู่ในปกก่อนหน้านี้นะครับที่เป็น นนท์เหมือนกันนะครับ สระบุรี ก็ นะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อนะครับ ถ้าไม่ออกนนท์นี่ก็ก็อาจจะเป็นจังหวัดใกล้เคียงนะนะครับที่ที่จะมาออกก็ได้นะครับอ่ะเนี่ยนนท์ นี่เลยครับ นี่นะฮะนนท์ สลับตรงไหนนะครับอ่าที่บอกออกศูนย์ ศูนย์สลับสามแปดไหมสามแปดหรือ ก็เลขมาเยอะเนาะนะครับสลับกันไม่กี่ตัวนะครับเนาะสามแปดเนี่ยสามแปดหรือสามสามนะครับหรือศูนย์ศูนย์เนาะเออนะฮะอาจจะเลขเบิ้ลหรือเปล่านะครับในงวดนี้เนาะถ้าเปรียบเทียบกันนะครับกับในงวดที่ ห้าเนาะ ก็อาจจะเอาสี่เนี่ยสี่มาจับเนี่ย เป็นสี่ สี่ ศูนย์ไหมนะครับสี่ ศูนย์ไหมเนี่ยเอาตรงนี้มาจับ นะครับซึ่งนั่นแหละครับในปกสลากล่าสุดเนี่ย นะก็ที่ผมให้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็นะครับ ปกสลากสองคนสองท่านเนี่ย มักจะไปออกคล้ายๆกันนะครับ กับในปกสลากสองคนเหมือนกันนะฮะเนี่ย ต้องเอางวดก่อนนะ ห้าเก้า ห้าเก้านี่ก็มาห้ามาเก้าล่าสุดก็เป็นหก หกกับเก้านะครับ หกกับเก้า อืมติดไว้เนี่ยหก หกก็อ่ะอาจจะเป็นสี่หกก็ได้นะครับ สี่หกหรือเปล่า สี่หกหรือสี่หนึ่งหรือสี่เจ็ด เนาะถ้าถ้าสี่มานะอ่ะถ้าเกิดสี่ไม่มาก็อาจจะ เป็นเก้านะครับถ้าถ้าเก้ามาอืมกลัวเลขจะออกตัวเดิมเหลือเกินนะครับเนาะอ่ะเก้าเจ็ด เนี่ย อ่ะก็นำไปจับแล้วกันนะครับเนาะเนี่ยสำหรับในปกสลากนะที่คล้ายๆกันซึ่งในปีนี้นะนะครับเลขในปกชุมชนเนี่ย ก็เอาของงวดก่อนนะครับนำมาจับมาบวกกันนะครับเนี่ย งวดแรกงวดสองงวดสาม เนี่ยถ้าไล่มาแบบเนี้ย นี่นะครับ อันนี้มันก็บังเอิญเหมือนกันนะครับเนาะเนี่ยตรงเนี้ย สลับบวกกันเนี่ย อ่าเนี่ย หก หกบวกกับเก้าเป็นห้านี่ เก้าบวกกับศูนย์นี่เป็นเก้านี่มาเก้าห้านี่เนาะหรือเอาตรงนี้บวกกันก็ได้นี่ ศูนย์ ศูนย์บวกกับสามได้สามนะครับก็มีสาม เนาะอืมเนี่ยถ้าบวกกันงวดก่อนหน้านะครับ ห้า ห้า เก้า สอง สอง หกเออเนี่ยมันจับบวกเหมือนกันเลยนะครับ เราหลักร้อยกับหลักหน่วยล่างเนี่ยศูนย์บวกกับเก้าก็ได้เก้า นะครับ เก้ามาบวกกับหลักสิบบนนะครับ ก็เป็นห้าก็มาห้าพอมาในงวดนี้ก็เหมือนกันนะครับหลักร้อยกับหลักหน่วยล่างเนี่ยสามบวกกับสามเป็นหกนะครับแล้วก็สามบวกกับเก้าเป็นสองเออมันเหมือนกันพอมาในงวดนี้นะครับมันจับบวกเหมือนกันไหมแต่มันก็ยังได้เลขวิ่งอยู่นะครับ ก็เนี่ยหกบวกกับสองได้แปด นะครับหรืออาจจะสองบวกกับหก สองบวกกับเจ็ดเป็นเก้า สองบวกกับแปดเป็นศูนย์เออเนี่ย หรือมันจะมาเหมือนกันกับในงวดนี้นะครับสองบวกกับ เจ็ดเป็นเก้า สองบวกกับแปดเป็นศูนย์ก็แสดงว่าล่าสุดอ่ะถ้าเหมือนกันก็ต้องนำแปด แปดบวกกันกับแปดบวกกันกับเก้าเป็นเจ็ด แปดบวกกันกับศูนย์ก็จะได้แปดเป็นเจ็ดแปดหรือเปล่านะครับในงวดนี้ เนาะก็ไม่แน่นะครับ มาซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะท่านไหนที่ชื่นชอบนะครับเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นหรืออาจจะนี่อ่ะจับมาใส่กันนี่ ได้สามตัวอ่ะเพื่อฝึกนะครับเนาะ แล้วก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับนี่ก็จะเป็นนะครับแนวทางเนาะสำหรับในปกสลากนะครับที่ออกในที่นะครับปกเฉพาะปกชุมชนนะฮะเฉพาะปกชุมชนก็นั่นแหละเท่าที่ผมจับดูเออมันก็บังเอิญนะครับเนาะ เนี่ยนะครับ ศูนย์บวกกับเก้าก็มาเก้า เก้าบวกกับหกก็มาห้าเนี่ย แล้วงวดถัดมาก็จับบวกเหมือนกันมันก็มานะครับสามบวกกับสามเป็นหก เก้าบวกกันกับสาม ได้สองนั่นแหละล่าสุดนั่นแหละเนี่ยมาตรงเนี้ยแต่จับบวกไม่เหมือนกันนะครับ แต่เอาตัวนี้สองบวกกับเจ็ด เป็นเก้า สองบวกกับแปดเป็นศูนย์ก็เออทำไมมันได้เก้าศูนย์อ่ะก็ล่าสุดก็งวดล่าสุดนี้ก็อาจจะจับวนอยู่ในตรงนี้จับบวกกันนะครับแล้วก็นำมาสลับกันก็ได้นะครับเนาะอ่ะสี่บวกกับ แปดเป็นสองอ่ะสองจะมาไหมนะครับแต่มันก็มีโอกาสมานะครับเนาะผมพูดในคลิปก่อนหน้านี้ว่ามันไม่ค่อยออกนะครับในที่ในเลขจำนวนคนนะครับสองคนสองท่านนะซึ่งก็อ่ะนะครับงวดต้นปีมันก็ออกอยู่เนาะเนี่ย มีอยู่สามคนนะครับมันก็มีเลขสามนะครับก็ล่าสุดก็ไม่แน่นะครับมีอยู่สองก็อาจจะมีเด่นสองก็ได้นะครับแต่เท่าที่ดูก่อนหน้านี้นะครับที่ปกสลากเป็นสองคน ก็ไม่มีสองสักงวดเลยนะครับ นี่ แต่ที่แน่ๆเนาะเท่าที่ดูแบบนี้มีมีมีเก้าในที่ในเด่นบนนะครับ เนาะ นะยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ